สวัสดีค่ะ สวัสดีปีชวดค่ะ เดือนสิงหา ออนมาเร็วเลยนะคะ มาก่อนสิงหา แต่ก็จะถึงแล้วเนาะ เพราะว่าสิงหา ออนน่าจะดวงดีค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ว่างมา อัปเดตให้ก็รีบเลยดีกว่านะคะ ชักช้าไปเดี๋ยวจะเหมือนเดือนก่อนนู้นอีก ไม่ได้อัปเดตเลย 2 เดือนครั้งไม่ไหวไม่ไหวนะ ไม่รับผิดชอบแต่หน้าที่นะคะ เป็นห่วงปีชวดด้วยค่ะ กลัวจะพลาดโอกาสสำหรับท่านปีชวดหลาย ๆ ท่านเลยที่เคยดูดวงกันนะคะ นับไม่ถ้วน ที่เคยกำหนดว่าเป็นชาวทิศตะวันตก ชาวทิศตะวันออก ก็เดี๋ยวฟังให้ดี ๆ นะคะ นอนให้ตรงๆปีชวด ดวงดีเดือนแรกเลยนะคะ หมายเลข1หมายเลขแห่งชัยชนะด้านการงานมา สำหรับปีชวดที่ดวงแก้ไขกันแล้วมีพลังเลขดีๆแล้ว โอ้ สุดยอดแล้วค่ะ ถือว่าเลข ที่ชื่อที่ตัวสำคัญนะคะ ขอให้ได้โกยกันมากๆ ดวงดีรีบลุยรีบโกยนะคะ ท่านใดที่มีรถแม่ย่านางดีๆ ล้างรถเลี่ยมๆไหว้แม่ย่านางเลยค่ะ แม่ย่านางคือแขนขา แม่ย่านางรถ คือส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ สำคัญมากไหว้แม่ ท่านใดที่ออนเคยบอกว่าเป็นพ่อย่านาง เรียกพ่อย่านางไหว้พ่อย่านางนะคะ ค่ะ ก็เดือนนี้ สำหรับท่านที่แกนทิศ ตะวันออก นั่งหน้าชี้ไปทิศเหนือ นอนหัวชี้ไปทิศเหนือนะคะ นั่งหมายถึงทานข้าวเนี่ยค่ะ จะนั่งเขียนหนังสือก็ได้นะคะ เบี่ยงตัวไปที่ทิศ เหนือไว้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้ทิศเหนือดี กลุ่มแกนตะวันออกทิศเหนือดีค่ะ ส่วนกลุ่มแกนตะวันตก ท่านที่ทราบว่าตัวเองเป็นกลุ่มชาวทิศตะวันตก นอนทิศตะวันออกเฉียงเหนือตรงตรง ตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดติดกับทิศเหนือเท่านั้นถึงจะเป็นมงคลที่สุด ตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดติดกับทิศตะวันออกห้ามใช้เด็ดขาด มีไทสวยนั่งอยู่ ต้องเชื่อนะคะ ทุกปีเกิดห้ามใช้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดติดกับตะวันออกเด็ดขาดมาใช้ที่อยู่ติดติดกับทิศเหนือแทนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยรวดรวยเร็ว ค่ะรวยด่วนค่ะรวยมากๆนะคะ ขอให้โชคดีทุกช่องทาง โชคดีมากๆค่ะ ดวงดีรีบโกยนะคะ ใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าดำเทาดำเยอะๆ เดือนนี้สีสัญลักษณ์ของธาตุไฟห้ามใช้เด็ดขาด ผ้าปูที่นอนทุกสิ่ง ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว สิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวห้ามใช้สีสัญลักษณ์ของธาตุไฟนะคะ ค่ะ ใช้สีสัญลักษณ์ของธาตุน้ำเยอะๆที่กล่าวไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนปีชวดที่รักทุกคนโชคดีโชคดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ